3 เทคนิคปรับภาพลักษณ์ให้ดูแพงแซงคนในตลาด วันนี้นะคะ ถ้าคุณอยู่ในตลาดไม่ว่าจะเป็นวงการไหน อย่างเช่นวงการออนไลน์นะ คุณรู้เลยว่าคนทั่วๆไปก็คือแต่งตัวเหมือนกันหมดเลย และสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราไม่สามารถโดดเด่นขึ้นมาเลย พอเราไม่โดดเด่น คนก็ไม่เห็นคุณ พอคุณทำทำไปสุดท้ายก็พับเสื่อกลับบ้านแล้วบอกว่าโอ๊ยออนไลน์มันไม่ใช่ฉันหรอก เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้จะมาให้ 3 วิธีค่ะ ที่คุณจะใช้อะไรได้บ้างที่จะแบบโดดเด่นแซงคนในตลาดอย่างแรกเลย คือคุณต้องแต่งหน้าเป็น วันนี้นะ ถ้าใครออกมาทำออนไลน์เราไม่แต่งหน้าก็คือ 1 คุณจะไม่มีพลัง 2 คุณจะเห็นว่าตัวเองไม่สวยอยู่ตลอดเวลา 3 คุณจะไม่อยากทำอะไร คุณเคยเป็นไหมเวลาที่แบบว่าไม่แต่งหน้าทั้งวันคุณก็คือแบบอ๋อนั่งโทรมอยู่บ้านน่าเบื่อจังเลย มันก็จะไม่มีพลังทำอะไร เพราะฉะนั้นต้องไปแต่งหน้าค่ะ 2 นะคะ ใครก็ตามที่อยากจะออกมาทำออนไลน์แล้วแบบว่าดูดีดูแพงอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือการแต่งตัวใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นการแต่งตัวที่ทำให้เราอะดูแบบทะมัดทะแมง ดูมี character ดูโดดเด่นชัดเจนเหนือกว่าคนทั่วๆไป มันจะทำให้คุณโดดเด่นแซงคนในตลาด เพราะฉะนั้นสิ่งนี้นะคะ เอาจริงๆอะ เราต้องมาดูกันเลยว่า character ของแต่ละคนควรจะเป็นไปในทิศทางไหน ควรจะทำแบบไหน ควรจะเอาอะไรของคุณออกมาให้มันโดดเด่น มันต้อง custom made กันเลยนะคะ และอย่างที่ 3 ค่ะ คุณรู้ไหมว่านอกจากการแต่งหน้าและการแต่งตัว ซึ่งเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องทำถ้าอยากเข้ามาบนออนไลน์ให้แบบโดดเด่นแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือออกกล้องยังไง ให้คุณดูพรีเมียมค่ะ ออกกล้องแล้วดูถูกกับออกกล้องแล้วดูแพงเดี๋ยวทำให้ดูนะ เวลาออกกล้องแล้วดูถูกก็จะแบบ สวัสดีค่ะออกมาวันนี้นะคะมาให้ความรู้ในเรื่องการทำออนไลน์ค่ะ ก็ใครเข้ามาแล้วทักทายกันมาได้เลย เดี๋ยวอีกแบบนึงสวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ออกมาทำออนไลน์ ใครอยากดูใครอยากรู้นะคะ ก็วันนี้ก็มาดูกันเลย อันนี้แพงยัง แต่ถ้าออกมา สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ใครที่อยากจะปรับลุคให้ดูแพงแซงคนในตลาด สิ่งหนึ่งที่สำคัญคือบุคลิกภาพในการออกมาหน้ากล้องค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถึงเวลาแล้วที่คุณจะแบบขึ้นมาแล้วสร้างแบรนด์ตัวเองให้เหนือและพรีเมียมกว่าคนทั่วๆไป อันนี้ดูแพงไหม ดูแพงกว่า เพราะฉะนั้นเทคนิคในการออกกล้องนี้ก็สำคัญมากๆ 3 สิ่งนี้คือสิ่งที่คุณจะต้องให้ความสำคัญค่ะ และโค้ชอยากจะบอกว่ามีลูกศิษย์โค้ชคนหนึ่งค่ะที่เขาเชี่ยวชาญช่ำชองนะคะ เชิญออกมาเลยค่ะ ที่เก่งในด้านนี้วันนี้เนี่ย ตัวโค้ชใหม่เองต้องบอกว่าถ้าไม่ได้เรียนด้าน Image Coach แล้วก็เรื่องการแต่งหน้าแต่งตัวเนี่ยน่าจะมาไม่ถึงวันนี้ แต่วันนี้ตัวโค้ชเองไม่ได้เปิดสอนแต่งหน้าไม่ได้สอนแต่งตัวแล้วนะคะ แต่วันนี้มีคนหนึ่งค่ะที่ต้องบอกว่าเป็น ลูกศิษย์พรีเมียมละกัน
สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่อะไรพรีเมียมโปรแกรมก็คืออยู่มายาวนาน 4 ปีนะคะ แล้วพี่เนสก็เป็นคนที่ดูดีดูแพงมาตลอดอยู่แล้ว แต่ว่ายิ่งอยู่ก็คือยิ่งแพงขึ้นแพงขึ้น คือใช้ของแพงขึ้น และพี่เนสเป็นคนที่สอนคนแต่งหน้าได้แบบคนที่ไปเรียนก็คือแต่งออกมาได้สวยหมด และคุณดูหน้าเขายืนนี่ โหเมื่อก่อนยืนยังไง ทุกคน
<laughs> ใช่
เพราะฉะนั้นจะบอกว่าที่คุณเห็นเขาดูดีดูแพงนี่เขาไม่ได้ทำมาได้ตั้งแต่แรก ปรับมา เพราะฉะนั้นจะบอกว่าวันนี้นะคะ ใครที่อยากจะปรับลุคแต่งหน้าใช่ไหมแล้วก็ให้ดูแพง
ใช่ค่ะ ใช
ห่น้ากล้องออกกล้องยังไงให้ดูแบบดูผู้ดีอ่ะพอคุณดูผู้ดีคุณชัดได้แพงอ่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะ ตัวโค้ชเองไม่ได้โฟกัสเรื่องนี้ มีคนที่เชี่ยวชาญและช่ำชองกว่า เพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าถ้าใครอยากจะเรียนรู้เรื่องนี้เนี่ยไปติดตามได้เลยที่เพจโค้ชเนส
Love and Relationship Mentor ค่ะ สอนออกหน้ากล้องยังไงให้พรีเมียมค่ะ
ใช่แล้วราคาเท่าไหร่คะราคาเต็มก่อนราคาเต็ม
ราคาเต็มเป็นเวิร์กช็อปเจอตัว 2 วันนะคะ
2 วันเลย
ใช่แล้ว
มาแล้วโมให้เลยใช่ป่ะโอเค
ราคาเต็มอยู่ที่
ยังไง
9,900 บาทค่ะ
เจอ2 วัน 9,900 บาทนะคะสอนแต่งหน้าปรับลุคถ่ายรูปด้วยใช่ป่ะ
ใช่ มีถ่ายรูปให้
มีถ่ายรูปด้วยแล้วก็สอนออกกล้องด้วย วันนี้มาที่นี่เดี๋ยวโค้ชขอราคาพิเศษให้โอเคไหมมาเพจโค้ชใหม่ให้ราคาพิเศษเท่าไหร่คะ
จะบอกว่าทำคลิปของตัวเองออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ราคา 7,777 บาทนะคะ วันนี้มาเจอโค้ชใหม่นะคะ โค้ชใหม่น่ารักมากนะคะ ก็คือ
ทั้งหมดจะโอนเข้าบัญชีโค้ชใหม่หมดเลย <laughs> เท่าไหร่วันนี้ราคาพิเศษ
วันนี้ราคาพิเศษนะคะ ให้ที่ 6,666 บาทค่ะ
ถูกไปหรือเปล่า เดี๋ยวเขาจะบอกว่าไม่ดีนะ เอางี้ให้3คนเท่านั้น 6,666 บาทถูกเกินไปเดี๋ยวเขาจะหาว่าเฮ้ยลูกศิษย์โค้ชใหม่ทำไมขายถูกเกินไปมันต้องไม่ดีแน่เลยนะคะมาก็มาเรียนก็เรียนเจอก็เจอไม่เจอก็ไม่ต้องเจอทักไปได้ที่
ทักมาได้ที่ Line แอดนะคะ @coachnes ค่ะ
โอเค
COACHNES ค่ะ
นะคะอันนี้ต้องบอกว่าไม่ได้อะไรสักบาทแต่อยากจะบอกทุกคนจริงๆว่ามันสำคัญแล้ววันนี้โค้ชไม่ได้มานั่งสอนแต่งหน้าหรือปรับลุคแล้วเพราะฉะนั้นให้คนที่โค้ชมั่นใจที่จะพูดที่จะบอกว่าแบบเฮ้ยสิ่งเนี้ยโค้ชมั่นใจในตัวพี่เนส เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าวันนี้คุณพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองไปเจอเขาค่ะ 6,666 บาทถูกเกินไปปะวะไม่ได้แล้วนะ3คนเท่านั้นแค่นี้ละค่ะบ๊ายบายค่ะ